สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอโทษขออนุญาตบอกว่า เราติดภารกิจเยอะเนอะไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปให้เลยแล้วเขาต้องขอโทษจริงๆ วันนี้เราจะมาทำคลิปในส่วน ของเดือน กรกฎาคม ตั้งแต่วันที่ 16 คือวันนี้เนอะวันที่เราจะลงคลิปไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม มาเลือก2กองไพ่วันนี้เราจะทำเป็น Pick a card เพื่อความรวบรัดตัดตอนและความรวดเร็วนะคะ มาทำเป็น Pick a card มี2กองไพ่ให้เลือก มาดูกันว่า ในวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ดวงชะตาของคุณกำลังจะเจอกับเรื่องใด การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ อุปสรรค ปัญหามีไหม ขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกออกมานะคะ อันนี้กองที่1นี่กองที่2นะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วตั้งใจเลือกนะคะ มา โอเค หวังว่าคงจะเลือกกันได้แล้วนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้พอไว้ก่อน มาเรามาเล่น ให้พี่ไพ่ทำนายออกมากองที่1นะคะ มาดูกันว่าคนที่เลือกกองที่1ในวันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมกำลังจะมีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณ การงานการเงินความรัก ต้องขออนุญาตอ่านไพ่แบบรวมแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่าทำไม่ทันจริงๆ ขอโทษจริงๆนะคะ มา วันนี้เรามาทำ Pick a card นะคะ ใบแรกของคุณที่เลือกกองที่1การงานการเงินความรัก ปักหลัง เดือนกรกฎาคมเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว The Magician อัศจรรย์ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะมีความสำเร็จทั้งงานเงิน งานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เงิน มาจากคำพูด ช่วงนี้ทำอะไรพูดแล้วได้เงินพูดดีคิดดีทำดี พูดแบบพูดแต่ในสิ่งที่ดีอ่ะ มันจะนำพามาซึ่งเงินอ่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครที่อธิษฐานขอพรใดๆไว้ สิ่งนั้นกำลังจะบังเกิดนะคะ มาดูกันต่อนะ ใบแรกก็เป็น Magician เลยอะ หรืออีกในหนึ่งคือลักษณะของคนที่มีญาณสัมผัส เขาเรียกว่าอะไร คนที่มีลักษณะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ คนที่เป็นหมอดูก็ยังได้เลย คนที่เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์เนี่ย เป็นลักษณะของ The Magician นะคะ คือเขาเป็นคนที่มี ความรู้รอบตัว The Magician ในไพ่ Rider Waite นะคะ จะเป็นลักษณะของคนที่มือข้างหนึ่งชี้ขึ้นไปบนฟ้า มือข้างหนึ่งชี้ไปบนดิน หมายถึงลักษณะของดินน้ำลมไฟเขารู้ แล้วเขาก็สามารถถ่ายทอดออกมาให้คนอื่นได้เข้าใจได้ด้วยนะคะ The Magician เนอะ มาดูกันต่อนะคะ ใบที่สอง The Tower โอ้ยกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับคุณแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัว หรืออีกนัยหนึ่งให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ การเดินทาง การจะไปไหนมาไหนก็อย่าใจลอย ให้ระวังหันซ้ายหันขวาดูทางให้ดีเนอะระวังการแบบตกพลัดหล่นตกงานก็ได้นะ The Tower เนอะแต่ว่ามันมาพร้อม The Magician บางคนอาจจะถูกออกจากงานอย่างกระทันหัน แต่ว่า มันเป็นลักษณะของ สิ่งที่เรา ไม่คาดคิดก็จริง แต่ว่ามันเหมือนมันจะ ดีกว่าดีขึ้นอ่ะประมาณนั้นนะคะ โอ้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 ใจเย็นๆ มาดูกันต่อนะคะ กองที่1วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2566 นี้กำลังจะมีสิ่งใดเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองที่1นะ <coughs> ว้าว Two of Cups สายโสดกำลังจะได้เจอกับความรักนะ และรักครั้งนี้มาแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวใครที่คิดเอาไว้ อธิษฐานเอาไว้ ตั้งใจไว้อยากมีคู่ อยากเจอคนรัก จะได้เจอแบบไม่กระทันหันน่ะ เขาจะมาแบบ ปุ๊บปั๊บก็เจอรักแรกพบเลยอะประมาณนั้นอะ เจอจากการ ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะ ว้าว8ดาบ8ดาบมันจะเหมือนแบบ คิดมากคิดมากคิดเยอะนอนไม่หลับ มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กังวลหาทางออกไม่เจอหรอ กำลังคิดอะไรอยู่กำลังครุ่นคิดแบบว่ามีปัญหาดาบมันหมายถึงปัญหาและอุปสรรคเนาะมีใครบางคนอาจจะช่วงนี้คิดเยอะจนทำให้ บางทีเรื่องที่คิดมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงมากมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราคิดมุ่งหวังตั้งใจอยู่อยากเปลี่ยนงานอยากมีคู่เลยทำให้เราแบบ คิดวนไปวนมามันทำให้นอนไม่หลับก็เป็นไปได้เนอะช่วงนี้พักผ่อนเยอะๆนะคะปัญหาทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้นะ ดูกันต่อ เห็นไหมทางแก้มาแล้วเราบอกแล้วปัญหาทุกปัญหามันมีทางออกและมันมีทางแก้เสมอ Eight of Swords หมายถึงที่คุณครุ่นคิดอยู่เนี่ยปัญหาที่คุณคิดไม่ออกเนี่ยอีกสักพักหนึ่งเนี่ยอีกไม่นานนี้แหละมันจะมีทางให้เรา หนทางวิธีการ เหมือนเราจะคิดได้คิดได้คิดออกขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นอะไรที่มาไข ความคิดของเราให้มันกระจ่างขึ้นให้เราแบบ รู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาเนี้ยไปในทิศทางใดนะคะ ว้าว Knight of Wands Knight of Wands เป็นลักษณะของคนที่ บุกตะลุย ฝ่าฟัน มุ่งไปข้างหน้า โดยเฉพาะในเรื่องงาน คุณเป็นคนที่เกิดแบบธาตุไฟก็ได้นะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่ friendly น่ารัก ไม่กลัวใคร และช่วงนี้มันเหมือนแบบคุณพุ่งทะยานไปข้างหน้า ในเรื่องของงานเนี่ยคุณไม่หวั่นเกรงนะคุณแบบ ฉัน อยากจะทำงานด้วยความเต็มที่อุตสาหะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มีเกณฑ์ของการเดินทางก็ได้นะ มีเกณฑ์ของการเดินไปข้างหน้า บุกตะลุยไปข้างหน้า เดินทางไปเพื่อการทำงาน มีเกณฑ์แบบนั้นนะคะ ว้าว Page of Pentacles เนาะเป็นลักษณะของเด็กถือเหรียญนะคะ คุณเหมือนแบบกำลังวางแผนกำลังคิดกำลัง วางแผนกับตัวเองในเรื่องของการใช้จ่าย การเงิน Pentacle หมายถึงเงินเนาะวางแผนเรื่องการลงทุนวางแผนเรื่องการเก็บเงินออมเงินเนี่ยตอนนี้คุณเหมือนแบบว่า ชีวิตดำเนินมาสักพักหนึ่งแล้วไม่มีเงินเก็บเลย คุณก็อยากแบบอยากจะออมเงิน อยากจะเก็บเงินเงี้ยคุณจะทำได้นะคะ มันสามารถทำได้ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนแบบคุณตั้งใจทำงานและงานมัน ส่งผลมาถึง มีงานก็มีเงินประมาณนั้น มันทำให้แบบสามารถเก็บหอมรอมริบได้มากขึ้น หรือวางแผนเรื่องการลงทุน การลงหุ้นลงทุนเนี่ยช่วงนี้เหมือนคุณคิดอยู่อ่ะNine of Pentacles คุณวางแผนเรื่องการเงินจริงๆแหละ เงินกำลังจะเข้ามา คุณอยากจะเก็บเงิน อยากจะออมเงิน คุณจะได้ทำหรือช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คนที่คุณจะเจอเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การเงิน การธนาคาร คนที่เรียกอะไรโบรกเกอร์ คนที่เกี่ยวกับทำธุรกิจเรื่องการเงิน คุณจะได้เจอคนที่แบบเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ วางแผนดี วางแผนเก่ง เป็นคนที่แบบคนที่ทำที่เกี่ยวกับการเงินส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ละเอียดนะเนี่ยคุณจะได้เจอ เขากำลังเดินทางเข้ามา ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน คุณก็จะได้ลงทุน ร่วมหุ้นทำงาน มันเป็นเหมือนแบบงานที่เกี่ยวกับ ความคิดที่จะลงทุนทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณจะได้ทำเนาะ มาดูกันต่อนะคะ ว่า โอ้ The Hierophant ให้พระขึ้นนะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองหรือไม่ช่วงนี้นะ ทำอะไรก็ให้มีสติ คือคุณอะอยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่เงียบๆ ช่วงนี้ นั่งสมาธิจะดีนะ สมาธิมันจะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้เนี่ย ปัญหาทุกอย่างมันจะแก้ได้ด้วยสติ และสมาธิ ถ้าคุณมีสติเนี่ย มีสมาธิมีสมาธิสมองเราโปร่งโล่งใช่ไหมเราจะคิดออกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะแก้มันยังไงแต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะลองขอท่านดูเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้น ท่านจะช่วยนำพานำทาง ให้เราแบบคลี่คลายทุกปัญหาได้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะ หรือคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ ไม่เด็กกว่าก็อายุเยอะกว่า เป็นผู้ใหญ่ <coughs> เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นคนที่มีความมั่นคงทั้งเรื่องของอารมณ์ เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เป็นลักษณะของ The Hierophant เขาเป็นลักษณะของนักปราชญ์เนาะ <coughs> นักปราชญ์คนที่มีความรู้มีความสามารถครูใหญ่ <laughs> เดี๋ยวนี้ยังมีครูใหญ่อยู่ไหมผู้อำนวยการเออประมาณนั้นนะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงอะประมาณนั้นนะ ขออีกใบหนึ่งนะคะกองที่หนึ่งนะดูสิ เรื่องใดสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกองที่หนึ่งนะคะ มา ว้าว Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริง สิ่งที่คุณคิดเอาไว้คุณจะสามารถทำมันได้มาจากความเด็ดเดี่ยวของคุณเองเมื่อ ราชินีถือดาบเขาเป็นลักษณะของคนที่ คิดจะตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะแบบทำลงมือทำด้วยความมั่นใจของตนเอง <coughs> คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง และคุณจะทำมันได้ด้วยและถึงถ้าไม่เป็นในเรื่องของคู่นะ <coughs> Queen of Swords ก็เป็นลักษณะคนที่พึ่งตนเองได้อยู่ได้แข็งแกร่ง แข็งแกร่งอ่ะเป็นคนที่สามารถตัดสินใจทำอะไรด้วยความเด็ดเดี่ยวของตนเองได้เนาะเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันจะแก้ได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ช่วงนี้นั่งสมาธิก็จะดีมากทุกอย่างมันจะโล่งโปร่งเพราะมันขึ้นมาด้วย The Magician แล้วอ่ะ ความอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นคิดดีเอาไว้คิดบวกเข้าไว้นะคะเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะโอเคนะคะกองที่หนึ่งเราอ่านให้ประมาณนี้นะ มาดูกองที่สองกันนะคะกองที่สองกองนี้นะมาดูกันว่าวันที่16กรกฎาคมถึงวันที่31กรกฎาคมกำลังจะเกิดเรื่องใดกับคุณให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะพี่ไพ่ช่วยบอกทีนะ ใบแรก นาวอน <coughs> เป็นลักษณะของคนที่ บุกตะลุยพุ่งไปข้างหน้าในเรื่องของงานคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางไปทำงานแต่ว่าช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์เนาะมันเป็นลักษณะของเนี่ยเห็นไหมมังกรเป็นลักษณะของคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ฉุนเฉียวก็ได้ฉุนเฉียววู่วามอะไรประมาณนั้นน่ะ เดินทางไปไหนก็มีสติเยอะๆอย่าใช้อารมณ์อย่าไปด้วยอารมณ์ให้มีการคิดการตัดสินใจที่แน่วแน่ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางนะเดินทางไปทำงานไพ่ไม้เนาะไพ่ไม้เป็นลักษณะของการเดินทางไปทำงานด้วยนะคะ ว้าว Seven of Cup Seven of Cup เป็นลักษณะของความคิดมโนจินตนาการ สิ่งใดที่คุณคิดเอาไว้มุ่งหวังตั้งใจอยากได้อยากมีอยากเป็น คุณจะได้มัน เนาะเขาถึงบอกว่าให้เราพยายามคิดบวก คิดแต่ในสิ่งที่ดีๆ คือถ้าเราคิดดีอ่ะสมอง มัน <coughs> สมมุตินะ สมมุติถ้าเราอยากได้ บ้านสักหลังหนึ่งให้เราคิดจินตนาการว่าบ้านหลังเนี้ย <coughs> มันเป็นของเรา เราได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยสมองมันแบ่งแยกไม่ออกว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือจินตนาการคือถ้าเราคิดดี เขาเรียกว่าอะไร มโนภาพที่เราคิดมันจะนำพาแต่ให้เราไปได้เจอหรือนำพาแต่เรื่องดีๆมาให้เราโดยธรรมชาติอ่ะ อันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์นะคะมันไม่ใช่เรื่องงมงายเนอะเขาพิสูจน์กันมาแล้วว่าการคิดดีคิดบวกเนี่ยสมองมันจะเหมือนแบบพัฒนาการด้วยตัวของมันเองทำให้เกิดแรงดึงดูดบางอย่างที่เราคิดในเรื่องดีๆแล้วสิ่งที่เราคิดนะมันจะนำสู่ตัวเราเองประมาณนั้นเนาะ ไม่รู้แม่หมอพูดเข้าใจหรือเปล่าเนาะถ้าไม่เข้าใจลองไปหาเรื่องกฎของแรงดึงดูด ดูก็ได้นะคะ ลองไปศึกษาดูเนาะเรา ก็ฟังคลิป เรื่องกฎของแรงดึงดูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์เขาอธิบายประมาณนี้ ดูกันต่อนะคะ วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมกำลังจะมีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณที่เลือกกองที่2นะคะการงานการเงินความรักมาว้าว Five of Pentacles ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินเหรอคิดมากคิดเยอะเงินขาดมือ มันเป็นลักษณะของการขาดแคลนในเรื่องของการเงินเนาะช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัว เงินกำลังจะมา King of Pentacles เขาเป็นลักษณะของความมั่งคั่งในเรื่องของเงินถึงช่วงนี้มันจะติดขัดฝืดเคืองแต่ว่า เนี่ยถ้าเราคิดบวกคิดดีเอาไว้เนาะสิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน มาเป็นแบบลักษณะของคนที่รวยเก็บเงินอยู่เก็บเงินเป็น มีกินมีใช้อ่ะเป็นลักษณะของราชาถือเหรียญเลยนะ ไพ่สำรับนี้เขาค่อนข้างเบาเนาะ เพราะเป็นแบบกระดาษเบามันก็เลยแบบ มาทั้ง King of Pentacles มาทั้ง King of Wands ในเรื่องของงานก็ไม่ต้องห่วง King of Wands ก็เป็นลักษณะของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมาแล้วอย่างมากอย่างความภาคเพียรนะด้วยความภาคเพียรในการทำงานเขาจะประสบความสำเร็จเขาเป็นลักษณะของคนที่ เดินทางไกลก็ได้ต่างชาติต่างประเทศก็ได้หรือเป็นลักษณะเห็นปะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นลักษณะของ อยู่ใน รอบโลกอ่ะอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ใน อยู่ใน ใช้คำพูดไม่ถูกอ่ะเนี่ย เป็นลักษณะของคนต่างชาติอ่ะลักษณะของการ ได้ออกไปเรียนรู้อะไรที่แบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะอ่ะ ลักษณะของคนที่ friendly น่ารักรู้ในเรื่องของงานให้คำปรึกษาในเรื่องของงานได้ดีทำงานสำเร็จมีเงิน เงินเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่าในอันเนี้ยบางคนอาจจะไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องของเงินก็ได้อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดก็ได้คิดว่ากลัวว่าช่วงนี้ใช้เงินเยอะกลัวว่าจะไม่มีเงินจะไม่มีเงินใช้จะไม่มีเงินเก็บแต่ว่าเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันมีไพ่ King of Pentacles ตามหลังมาเลยอะลักษณะที่เราคิดอยู่เนี่ย ไม่ต้องห่วงเพราะว่ายังไงก็มีแน่ๆเงินเนาะเงินน่าจะมาจากการทำงานหรืออาจจะมาจากความคิดจินตนาการการคิดบวกของเราก็ได้ เนาะ ดูกันต่อนะคะNine of Pentacles คิดเรื่องเงินหวังเรื่องเงินเงินกำลังจะเข้ามาแต่มันกำลังจะเข้ามาอย่างช้าๆเนาะมันกำลังค่อยๆเข้ามาหรือไม่ก็คุณกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินออมเงินการลงทุนอะไรสักอย่างคุณกำลังจะได้ทำJustice เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีตุลก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของความ เท่าเทียมความซื่อสัตย์ซื่อตรง ไม่ว่าช่วงนี้ คุณเกิดปัญหาใดๆกำลังเกิด เขาเรียกว่าอะไรคดีความในเรื่องของกฎหมายเนี่ยไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่า เรื่องของกฎหมายเนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมเหมือนว่าถ้ามีเรื่องของกฎหมายคุณจะชนะประมาณนั้นเนี่ย เนาะ หมายถึงความรอบคอบความละเอียด หรือว่าเขาอาจจะบอกว่าไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรธุรกิจการงานใดเนี่ยการเซ็นสัญญาการลงนามการติดต่อหรือจะต้อง มีคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยให้ดูให้ดีให้ละเอียดเนาะช่วงนี้เนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการเซ็นสัญญาในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการเงินเนี่ย ดูให้ดี แต่ว่าไพ่ Justice เขาเป็นลักษณะของคนเหมือนความได้เปรียบเราจะได้เปรียบอ่ะ มันหมายถึงความยุติธรรม ที่เราจะได้อ่ะ แต่ก็ต้องถ้าเซ็นสัญญาอะไรก็ต้องดูให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะหมายถึงความให้เราละเอียดให้รอบคอบอ่ะThree of Swords ช่วงนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ ระวังรักสามเศร้าเราสามคนตอนนี้มันตกตำแหน่งปัญหาด้วยเนาะ Three of Swords ใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีปัญหา ในเรื่องของ มือที่สาม ในเรื่องของปัญหาที่ค้างคามานานคิดแบบว่าตัดสินใจไม่ได้สักทีเนี่ยช่วงนี้เราจะตัดสินใจได้เราจะรู้ว่าเนี่ยมันมีในเรื่องของกฎหมายมาเกี่ยวข้องด้วยแหละ ถ้ามีปัญหาในช่วงนี้เนี่ยเหมือนคุณจะตัดสินใจเลยอะ เนี่ยมันเป็นในลักษณะของในเรื่องของกฎหมายด้วยเนาะ บางคนอาจจะแบบ มีปัญหาเรื่องนี้มานานคาราคาซัง อย่าไม่หย่าสักทีนึงจะเอายังไงดีอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะตัดสินใจเลย หรือช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพ หัวใจ ไมเกรน ใครที่แบบมีปัญหาก็ให้ตรวจ ให้อย่านิ่งนอนใจอย่านิ่งนอนใจ ให้ระวังดูแลเรื่องสุขภาพของตนเองให้ดีใครที่มีคู่มีคนรักก็ คอยดู เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ให้ไปจับผิดเนาะแต่ว่าก็ผู้หญิงส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงนะส่วนใหญ่ก็จะมีเซนส์มีแบบมีเซนส์รู้สึกได้ว่าเอ๊ะช่วงนี้แปลกๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยระวังรักสามเศร้าเราสามคนเนาะสามดาบ มาดูกันต่อ อีก2ใบนะคะ คิงมาพร้อมกับควีนอะดูดิ เงินดีเงินเยอะความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้มีเก็บ เป็นลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน เงินเยอะเงินมากมีทั้งคิงทั้งราชินีเลย ดูดิเป็นคู่ที่มาแบบมาพร้อมการเงิน เงินดีนะคะ เรื่องการเงินไม่ต้องเป็นห่วงเนาะไม่ต้องคิดมากในเรื่องของเงินนะคะเงินมาแน่ๆ คุณเป็นแบบราชินีเลยอะเป็นราชินีในเรื่องของเงินไพ่ใบนี้กระโดดออกมาว้าว Wheel of Fortune กำลังจะ Wheel of Fortune มันเป็นลักษณะของกงล้อของการเปลี่ยนแปลงเนาะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง <coughs> การได้ทรัพย์สินมรดกที่ดินเงินที่ได้มาจากอสังหาริมทรัพย์ ขายที่ใครที่คิดขายที่ขายบ้านอสังหาริมทรัพย์คุณจะขายได้ เนี่ยอาจจะเป็นเนี่ยเรื่องของการเซ็นสัญญา ขายได้ และมาซึ่งเงินมันจะได้มาจากเนี่ยตรงนี้เนาะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้บางคนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิด การเดินทาง เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตชีวิตมันกำลังหมุนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ Wheel of Fortune เนาะเป็นไพ่ของความโชคลาภ ความ โชคดี ชีวิตกำลังจะดีขึ้นเนาะบางคนอาจจะเนี่ยได้เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศก็ได้เนาะ หรืออาจจะมีการพลิกผันได้เจอสำหรับคนโสดเนาะได้เจอคนที่เป็นต่างชาติ ต่างประเทศเข้ามานะโอเคนะคะไพ่กองที่2เราอ่านให้ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้นะคะเราอาจจะห่างหายจากการทำคลิปแต่ว่าสัญญาว่าถ้ามีเวลาเมื่อไหร่จะกลับมาทำให้อ่านให้นะคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้ลาไปก่อนนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ